สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2567 นะ เรามาดูกันว่าจะได้พบเจอคนที่ถูกใจไหมนะคะ ในเดือนนี้เนาะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น10เหรียญ Eight of Wands Page of Wands นะคะ 9ถ้วย 6ดาบ 8ดาบค่ะ 2เหรียญ King of Pentacles 8เหรียญค่ะ และตามมาด้วย5เหรียญ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ ก็บอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมาคุณก็มัวแต่วุ่นวายอยู่กับการเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะวุ่นวายเกี่ยวกับการทำงานนะคะงานเข้างานเยอะอีกในนึงค่ะ ก็เหมือนกับว่า ตัวชาวธาตุไฟเองอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เคยผ่านมา ก่อนที่จะมาเป็นโสดในทุกวันนี้ คุณอาจจะเคย move on มา คุณอาจจะเคยเลิกรามาจากความสัมพันธ์เดิมอะค่ะ ในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ติดต่อกัน ที่จะได้ดีลกัน ได้คุยกันใหม่กับคนรักเก่า คนเก่าๆที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะ อีกในนึงนะคะสำหรับชาวธาตุไฟคนโสดในหลายๆคนค่ะ คุณมีโอกาสได้พบได้เจอรักใหม่ มีโอกาสได้พบได้เจอคนที่ถูกใจค่ะ คนที่จะเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของชาวธาตุไฟ ไม่ให้มันหงอยเหงาอีกต่อไปนะคะ ในตรงนี้ค่ะ คนที่จะเข้ามาเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่บุคลิกหน้าตาดูอ่อนเยาว์นะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เนาะ เขาจะเป็นรักสายเปย์เขาจะเป็นคนที่อาจจะเหมือนเปิดเผยความรู้สึก แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าชอบก็บอกชอบนะเป็นคนชัดเจนนะคะ ในตรงนี้ค่ะสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟเนาะที่มีคนเก่าเข้ามาก็บอกเลยว่าไม่มั่นใจ กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวว่าจะกลับไปแบบ เจอกับเหตุการณ์เดิมๆผิดหวังเดิมๆหรือว่ากลัวกับสิ่งที่เคยมีประเด็นมีปัญหากันมาค่ะ ยังไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ยังหวั่นใจอยู่เนาะแต่ก็เหมือนกับทักมาก็คุยทักมาก็จริงๆลึกๆแล้วก็ยังโอเคกับเขาอยู่แหละ ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่เหมือนเขาทักมาก็ดีใจอะค่ะ แอบดีใจเนาะแต่ว่าก็ความกลัวความหวั่นใจก็ยังอยู่อะค่ะ และชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ ในหลายๆคนก็อาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มาไวไปไวนะในช่วงเดือนนี้ ยังไงก็ ดูหน้าดูหลังนิดนึงอะค่ะ ใครที่จะเข้ามาในตอนนี้เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ ก็คุยคุยไปก่อน ยังไม่ต้องเปิดใจมากค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาเรียกต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจเนาะ เหมือนหลายๆคนอาจจะเข้ามาแค่จอยแค่คุยสนุกแล้วก็หายไป แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคนค่ะ คนที่ใช่คนที่ เข้ามาแล้วจะได้ดีลกันแบบยาวๆมีค่ะ ลองใช้เวลาในการพูดคุยก่อนนะว่าใช่ไม่ใช่นะ ใช้เวลาในการศึกษาค่ะ กับคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ณตอนนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเป็นชาวธาตุใดราศีใดนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Nine of Swords 8 ไม้ Nine of Wands นะคะ 3 เหรียญ 3 ไม้ The Star ค่ะ 6 เหรียญ Justice เขามีพลังงานของชาวราศีกุม และชาวราศีธนูขึ้นมานะคะ Eight of Pentacles ค่ะ The World พลังงานก็ชัดเจนนะว่ามุ่งไปเน้นไปทางคนเก่าๆที่เคยคุยที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตาหรือรักเก่าๆค่ะ จะมีการกลับมา return กันจะมีการกลับมาคุยกันใหม่นะ หรือที่เป็นคนใหม่เข้ามาก็จะเป็นคนที่อาจจะเหมือนเคยเห็นหน้าแล้วเคยรู้จักหรืออยู่ในกลุ่มของเพื่อนอยู่ในสายงานเนี่ยค่ะ ก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะมันเหมือนเป็นการเจอกับคนใหม่ที่เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตานะ แล้วก็เน้นไปที่ชาวราศีกุมค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ถูกอกถูกใจแหละ ปิ๊งเลยอะค่ะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาจัดชิดเนาะ เป็นคน ชาวราศีธนูค่ะ เป็นคนมีความมั่นคง เป็นคนมีเหตุผลนะคะ คนคนนี้บุคลิกดีค่ะ ออกแนวออกไปทางผิวขาวนะ ก็ ถือว่า เป็นคนที่เข้ามาแล้ว มีการสานความสัมพันธ์กันค่ะ มีการคุยต่อกันในระยะหนึ่งในระดับหนึ่ง ในหลายๆคนค่ะ เป็นไปได้เลยว่าจะเป็นชาวต่างชาติเป็นรักออนไลน์นะ ที่จะได้เจอที่จะได้ปิ๊งที่จะได้ไปต่อกันนะคะ ก็ถือว่าเน้นที่2ชาว ราศีกุมแล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ ที่เด่นๆขึ้นมานะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณกับเขาจะได้ดีลกันแบบยาวๆไหมเอ่ย Queen of Swords ค่ะ 6 ดาบ 9 ถ้วย 6 ไม้ 9 ไม้ ในที่นี้ค่ะ ชาวธาตุไฟคนโสดในหลายๆคนนะคะ คนที่คุณได้คุย คนที่คุณ ได้ปิ๊งได้เจอกับเขาในช่วงเดือนนี้เนาะ จะเป็นคนที่มาไวไปไวอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับ อาจจะเหมือนเข้ามาคุยแล้วหายไปนะ แต่ก็มีพลังงานของการกลับมารีเทิร์น กลับมาคุยกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ค่ะ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคน เป็นคนที่มีคนรุมล้อมเยอะนะ คู่แข่งเยอะค่ะ 7 ไม้ 4 ดาบ The Hierophant ค่ะ 7 ดาบ และ 10 ถ้วย ก็บอกเลยค่ะ สถานการณ์ในช่วงแรกๆที่ได้ดีลกับเขา ก็ยังเหมือนกับว่าเป็นการคุย เป็นการแบบ ทักทาย หรือว่าเป็นการที่ทำความรู้จักกันเบื้องต้น แต่อาจจะยังไม่ได้สานความสัมพันธ์กันต่อแบบยาวๆ หรือยังไม่ได้ฟันธงว่าจะคุยว่าจะดีลกันแบบชัดเจน หรือพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนเป็นคนคุยที่ยังคุยอยู่ที่ยังแบบ ค้นหาอยู่อะว่าคุณใช่สำหรับเขาไหม เขาใช่สำหรับคุณไหม อย่างที่บอกค่ะ อาจจะมีการ move on อาจจะมีการห่างกันไปเนาะ แยกย้ายกันไป แล้วก็อาจจะมีการกลับมาคุยกันใหม่ ดีลกันใหม่ แต่การกลับมาครั้งนี้ค่ะ ใครคู่ไหนนะคะ ของคนโสดชาวธาตุไฟนะ ถ้าได้ move on กันไป แล้วมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ จะได้คุยได้คบกันแบบยาวๆค่ะ ก็ถือว่า เป็นพลังงานที่สำหรับคนโสดที่เพิ่งพบเพิ่งเจอคนใหม่ๆเข้ามา ก็ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัดเจนเนาะว่าจะได้ไปต่อกันยาวๆไหม แต่สำหรับคนที่เป็นรักรีเทิร์นค่ะ ก็จะได้คบได้คุยกันแบบยาวๆนะ แต่ปัญหาที่จะเจอก็คือเรื่องเดิมๆค่ะ เคยมีประเด็นกันเรื่องไหน มันก็จะแบบวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆนะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะได้ดีลกันแบบยาวๆไหมเอ่ย ขึ้นมาใบแรกค่ะ The Chariot King of Cups นะคะ 10 ถ้วยค่ะ 6 ไม้ Queen of Pentacles Page of Pentacles นะคะ The Lover The Hermit The Hierophant และ3ดาบนะคะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคนที่คุณได้ดิวได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ บอกเลยว่าคุณจะ เขาเรียกมันยัง ได้ไปต่อได้คุยต่อได้ดิวต่อเนาะแต่มันยังไม่มั่นใจ แต่ก็เหมือนกับว่า ยังไงก็ยังมีความหวังยังได้พัฒนาความสัมพันธ์กันค่ะ มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ หรือมีการตกลงปรงใจที่จะคุยกันแบบชัดเจนขึ้น หรือว่าคุยกันแบบพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นเนาะในตรงนี้ค่ะ ต่างคนต่างเริ่มมีใจ ต่างคนต่างรู้สึกชอบ รู้สึกแบบ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คลิกที่ตรงกันนะคะ แล้วก็เลือกที่จะคุยกันต่อนะ แต่ว่ามันถามว่าหวานแหววไหมไม่หวานแหววไม่โรแมนติกค่ะสำหรับคู่ของชาวธาตุไฟนะ แต่มันเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีเสน่ห์บางอย่าง มันมีพลังงานบางอย่างที่เขาดึงดูดคุณ คุณดึงดูดเขาอะค่ะ ในตรงนี้มันเป็นพลังงานของ เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นคู่ของบุญทำกรรมแต่งอะค่ะ ในตรงนี้คุณกับเขาพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเรื่องของ การทำบุญทำกรรมร่วมกันมาค่ะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ลงท้ายด้วย3ดาบค่ะ ในหลาย ๆ คู่นะคะ จะเจอกับปัญหาของรักสามเศร้าเรา3คน หรือว่าในความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนเขาอาจจะมีคนคุยมาก่อนแล้วเนาะ แล้วมันทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังแบบไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้แบบเด็ดขาด หรือว่าไม่สามารถที่จะฟันธงได้เลยว่าจะคบกันแบบจริงจังขนาดไหนอะค่ะ เพราะว่ายังมีคนที่เขาคุยอยู่ดิวอยู่ หรือว่ายังมีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายอยู่อะค่ะ ถือว่า มีใจนะ แต่มันไม่ชัดเจน แต่ก็ ยังได้สานความสัมพันธ์กันต่อ ยังได้คุยกันต่อเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ ยังไงมิกะก็ขอให้พบให้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะคะ และขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ